ผมหลงไหลในเทคโนโลยี โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับสไตล์ครับ เพราะมันทำให้ชีวิตของเราง่าย และก็ใกล้กันมากขึ้น ยิ่งกว่านั้น มันยังช่วยเตือนไม่ให้เราพลาดเรื่องสำคัญสำคัญบางเรื่องด้วย และความสนุกมันก็เริ่มขึ้นด้วยเทคโนโลยีจาก Nokia หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ และ Ovi ครับ เก็บภาพสไตล์ที่ชอบอย่างใกล้ชิด แถมยังชัดเจนในทุกรายละเอียด จะมุมมืดสักขนาดไหน ถ้าผมชอบสักอย่างก็ไม่มีปัญหา ที่สำคัญทุกสไตล์ก็ชัดเจนสวยงาม อวดใครต่อใครได้ แค่นี้ทุกสไตล์ที่ผมชอบ ผมก็สามารถแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ง่ายๆ พูดคุยกันด้วยภาพผ่าน Ovi ทำให้ผมได้มุมมองดีๆจากเพื่อนเสมอ เท่านี้ผมก็พร้อมแล้วสำหรับปาร์ตี้คืนนี้ เปิดประสบการณ์ Ovi ของคุณได้ง่ายๆ ผ่านทางเว็บไซต์ share dot ovi dot com Nokia and Ovi Picture Get Us Talking ให้ภาพสวยๆ แทนคำนับล้านของคุณนะครับ